สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศของทวีปเอเชียนะคะทวีปเอเชียจากที่เราได้เรียนเรื่องลักษณะภูมิประเทศไปแล้วเนี่ยนะคะทวีปเอเชียก็ นอกจากจะมีความหลากหลายในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศเนี่ยนะคะเราก็ยังมีความหลากหลายในเรื่องของลักษณะภูมิอากาศด้วยนะคะจาก ปัจจัยหลายๆประการนะคะทีนี้นะคะเราจะมาเข้าสู่ในเรื่องของปัจจัยนะคะที่มีผลต่อลักษณะภูมิอากาศนะคะของทวีปเอเชีย อันแรกเลยนะคะก็เป็นเรื่องของปัจจัยที่ตั้งนะคะแล้วก็ปัจจัยขนาดนะคะทั้งสองปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่อยู่ควบคู่กันไปนะเนื่องจากขนาดนะคะของทวีปเอเชียเนี่ยนะคะเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่นะคะที่สุดในโลกเนี่ยนะคะเรามีที่ตั้งนะคะอยู่บริเวณซีกโลกตะวันออกนะคะแล้วก็ถ้าดูจากเส้นละติจูดเนี่ยนะคะเรามีที่ตั้งนะคะส่วนใหญ่อยู่บริเวณซีกโลกเหนือนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีส่วนใดเลยนะคะของทวีปเอเชียนะคะอยู่ในซีกโลกใต้มีบางส่วนนะคะของทวีปเอเชียนะคะโดยเฉพาะหมู่เกาะนะคะของประเทศอินโดนีเซียนะคะที่มีเส้นศูนย์สูตรลากผ่านนั่นหมายความว่าครึ่งหนึ่งของเกาะนะคะของบางเกาะของอินโดนีเซียเนี่ยนะคะได้อยู่ใต้ ซีกโลกใต้นะคะแต่ว่าเป็นเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะโดยส่วนใหญ่ของทวีปเอเชียเนี่ยเรามีที่ตั้งนะคะอยู่ในซีกโลกเหนือ นะคะที่ตั้งนะคะตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรนะคะไปจนกระทั่งถึงเส้น Arctic Circle เนี่ยทำให้เรามีลักษณะภูมิอากาศที่หลากหลายนะคะบริเวณเขตเส้นศูนย์สูตรนะคะไปจนกระทั่งถึงเส้น Tropic of Cancer นะคะเราจะมีเขตนะคะที่เรียกว่าเขตร้อนนะคะแล้วก็ช่วงบริเวณ Tropic of Cancer ไปจนกระทั่งถึง Arctic Circle เนี่ยนะคะเราจะมีเขตที่เรียกว่าเขตอบอุ่น นะคะ ต่อไปนะคะ เหนือเส้น Arctic Circle นะคะเราจะมีเขตอากาศที่เรียกว่าเขตหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยปัจจัยในเรื่องของที่ตั้งและขนาดนะคะทำให้ทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีอากาศที่หลากหลาย ต่อมานะคะมาดูปัจจัยที่3และปัจจัยที่4นะคะปัจจัยที่3นะคะก็คือในเรื่องของความใกล้ไกลทะเลนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีอาณาเขตนะคะติดต่อกับ มหาสมุทรนะคะแล้วก็ทะเลนะคะทั้ง4ทิศนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะบริเวณทิศเหนือนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีอาณาเขตจดกับมหาสมุทร อาร์กติกนะคะบริเวณทิศตะวันออกนะคะทวีปเอเชียมี อาณาเขตจดกับมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะทิศใต้จดกับมหาสมุทรอินเดียและทิศตะวันตกนะคะไม่ได้จดกับมหาสมุทรใดแต่จดกับหลายทะเลนะคะที่สำคัญอย่างเช่นทะเลแดงนะคะทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะทะเลดำนะคะแล้วก็ทะเลแคสเปียนนะคะ ด้วยอิทธิพลนะคะของบริเวณนะคะที่อยู่ใกล้นะคะกับทะเลเหล่านี้นะคะส่งผลทำให้บริเวณนั้นๆนะคะได้รับอิทธิพลนะคะจากความชื้นนะคะทำให้อากาศเนี่ยนะคะไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวเย็นจนเกินไปนะคะแต่บริเวณใดนะคะที่อยู่ไกลนะคะจากชายทะเลนะคะหรืออยู่ภายในของทวีปนะคะก็จะมีอากาศนะคะที่แห้งแล้งนะคะ แล้วก็ร้อนจัดนะคะในฤดูร้อนส่วนฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะหนาวจัดนะคะอย่างเช่นการอยู่บริเวณชายฝั่งนะคะของมหาสมุทรอินเดียบริเวณประเทศอินเดียนะคะกับการอยู่บริเวณประเทศทิเบตนะคะซึ่งมีที่ตั้งแตกต่างกันมีความใกล้ไกลทะเลแตกต่างกันย่อมส่งผลให้ชายฝั่งของอินเดียเนี่ยนะคะ มีความชื้นนะคะได้มากกว่าบริเวณทิเบตนะคะที่อยู่ใจกลางนะคะของทวีป ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของลักษณะความสูงต่ำนะคะของทวีปเอเชียทวีปเอเชียเนี่ยมีลักษณะของความสูงต่ำนะคะที่แตกต่างกันไปเรามีทั้งจุดสูงสุดนะคะแล้วก็จุดต่ำสุดนะคะของโลกตั้งอยู่บริเวณทวีปเอเชียนะคะก็คือเรามีจุดสูงสุดก็คือบริเวณยอดเขาเอเวอเรสต์นะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยนะคะอยู่บริเวณประเทศเนปาลแล้วเราก็มีจุดต่ำสุดนะคะของโลกนะคะที่ตั้งอยู่บริเวณก้นของทะเลสาบไบคานนะคะ ด้วยความสูงและความต่ำนะคะที่แตกต่างกันไปเนี่ยทำให้เรามีลักษณะภูมิอากาศที่หลากหลายนะคะบริเวณที่สูงนะคะอย่างเช่น ยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยนะคะอากาศก็จะยิ่งเบาบางนะคะอุณหภูมิเนี่ยนะคะก็จะยิ่งลดต่ำลงนะคะความกดอากาศก็จะลดต่ำน้อยลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบริเวณ ยอดเขาเนี่ยนะคะอากาศนะคะก็จะถ้าเราขึ้นไปอยู่บนยอดเขาเนี่ยเราก็จะหายใจนะคะได้ลำบากกว่าการที่อยู่เราการที่เราเนี่ยอยู่บริเวณที่ราบนะคะหรือว่าบริเวณเชิงเขานะคะเพราะว่ายิ่งสูงขึ้นไปเนี่ยมันก็จะยิ่งหนาวนะคะต่อไปเป็นอิทธิพลนะคะจากลมประจำที่พัดผ่านนะคะทวีปเอเชียเนี่ยนะคะมีลมประจำฤดูกาลอยู่2ลมนะคะก็คือลม มรสุมนะคะตะวันออกเฉียงเหนือนะคะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นลมที่พัดพาเอาความหนาวเย็นนะคะมาจากตอนบนนะคะของทวีปนะคะแล้วก็ทำให้เกิดนะคะฤดูนะคะความหนาวเย็นในช่วงปลายเดือน ธันวาคมนะคะไปจนกระทั่งถึงเดือนมกราคมนะคะส่วนบริเวณที่ เป็น ส่วน ลมมรสุมนะคะตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยได้พัดพาเอาความชื้นนะคะเข้ามาสู่ทวีปนะคะก็จะทำให้เกิดฝนตกนะคะชุกนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะคะนี่ก็คือลมประจำฤดูกาล แต่เรายังมีลมนะคะที่ก่อตัวนะคะเป็นพายุหมุนนะคะเราเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนนะคะนักเรียน ทำไมถึงเรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนมันพัดพา อะไรเข้ามานะคะมันถึงทำให้เรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนจริงๆแล้วการเกิดพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยนะคะมันเกิดขึ้นบริเวณโซนของเส้นศูนย์สูตรนะคะก็คือบริเวณเขตร้อนนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้เรียกว่าพายุหมุนเขตร้อนแล้วก็การก่อตัวนะคะในบริเวณที่แตกต่างกันไปนะคะก็เลยทำให้เราเนี่ยนะคะเรียกชื่อของพายุหมุนเขตร้อนเนี่ยในชื่อที่แตกต่างกันนะคะพายุไต้ฝุ่นนะคะเป็นพายุที่ก่อตัวนะคะบริเวณ มหาสมุทรแปซิฟิกนะคะบริเวณทะเลจีนใต้นะคะส่วนพายุไซโคลนนะคะเป็นพายุที่ก่อตัวนะคะในมหาสมุทรอินเดียเหนือเส้นศูนย์สูตรนะคะเราจะเรียกว่าไซโคลนนะคะนี่ก็คือลมประจำนะคะแล้วก็ลมพายุนะคะที่พัดเข้าสู่ทวีปเอเชีย ต่อไปเป็นอิทธิพลนะคะของกระแสน้ำนะคะอิทธิพลของกระแสน้ำเนี่ยจะมีกระแสน้ำอยู่2กระแสน้ำนะคะก็คือกระแสน้ำเย็นโอยาชิโอกับกระแสน้ำอุ่นกุโรชิโอนะคะกระแสน้ำเย็นและกระแสน้ำอุ่น กระแสน้ำเย็นโอยาชิโอแล้วก็กระแสน้ำอุ่นกุโรชิโอเนี่ยจะไหลนะคะแล้วก็มีอิทธิพลนะคะค่อนข้างมากนะคะกับประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยเฉพาะ กระแสน้ำอุ่นนะคะกุโรชิโอนะคะถ้าเราดูประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยหันหน้าเข้าหาแผนที่นะคะนักเรียนก็จะนะคะพบว่านะคะฝั่งซ้ายมือนะคะคือทิศตะวันตกฝั่งขวามือนะคะคือทิศตะวันออก บริเวณที่มีกระแสน้ำอุ่นนะคะไหลผ่านนะคะก็คือบริเวณด้านทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นเนี่ยด้านทิศตะวันออกนะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะจะมีอากาศนะคะที่อบอุ่นนะคะกว่าชายฝั่งด้านทิศตะวันตก ของประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ากระแสน้ำอุ่นกุโรชิโอเนี่ย นะคะได้ไหลผ่านนะคะบริเวณชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น เมื่อไหลผ่านนะคะแล้วก็ไปรวมตัวกันนะคะบริเวณ ทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นนะคะก็อิทธิพลนะคะของการที่กระแสน้ำเย็นโอยาชิโอไหลมาเจอกันนะคะกับกระแสน้ำอุ่นกุโรชิโอทำให้เกิดนะคะ แหล่งแพลงก์ตอนชุกชุมนะคะทำให้มีแพลงก์ตอน เมื่อมีแพลงก์ตอนชุกชุมเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้เกิดแหล่งจับปลานะคะที่มีชื่อเสียงนะคะของเอเชียนะคะก็คือแหล่งจับปลาคูรินแบงค์ นะคะแหล่งจับปลาคูรินแบงค์นะคะก็ส่งผลนะคะทำให้หลายๆประเทศนะคะได้ใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นรัสเซียนะคะแล้วก็จีนนะคะทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะได้มีการจับสัตว์น้ำนะคะได้เป็นจำนวนมากแล้วก็ส่งออกนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ส่งออกติดอันดับโลกนะคะ ต่อไปนะคะทวีปเอเชียเนี่ยมีลักษณะภูมิอากาศนะคะอยู่ทั้งสิ้น 11 เขตเราจะมาดูนะคะว่าแต่ละเขตเนี่ยนะคะมีความสำคัญยังไงนะคะเขตที่1นะคะเราเรียกว่าเขตป่าฝนเขตร้อนนะคะป่าฝนเขตร้อนหรือว่า rain forest เนี่ยนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศที่นะคะสมชื่อเลย rain forest ก็คือมีฝนตกมากนะคะปริมาณน้ำฝนเนี่ย 2,000 มิลลิเมตรต่อปีนะคะเราจะพบได้บริเวณประเทศอินโดนีเซียนะคะปลายสุดนะคะของคาบสมุทรนะคะ ปลายสุดนะคะของแหลมมาลายูนะคะแล้วก็บางส่วนของเกาะบอร์เนียวนะคะเกาะนิวกินีซึ่งเกาะนิวกินีเนี่ยไม่ใช่ของทวีปเอเชียทั้งหมดนะคะซีกตะวันตกเนี่ยเป็นของ อินโดนีเซียก็คือบริเวณรัฐอีเลียนจายาส่วนทิศตะวันออกของนิวกินีเนี่ยเป็นของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียนะคะ เราก็จะพบนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบป่าฝนเขตร้อนนะคะทีนี้นะคะด้วยลักษณะของปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะคะตกนะคะค่อนข้างมากนะคะก็เลยทำให้พืชพันธุ์ที่ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่นะคะขึ้นเป็นป่าดิบชื้นหรือว่าป่าดงดิบนะคะเราก็จะพบพืชพันธุ์นะคะไม้ยางนะคะตะเคียนป่าชายเลนโกงกางนะคะแสม นะคะแล้วก็ เราสามารถนะคะพบได้ในบางส่วนนะคะของประเทศไทยด้วยนะคะ ต่อไปเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบร้อน ชื้นแบบมรสุมนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นมรสุมเนี่ยเราจะพบได้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์นะคะ บริเวณ ประเทศเวียดนามนะคะ บริเวณ เมียนมานะคะบางส่วนของบังคลาเทศนะคะ บริเวณเหล่านี้นะคะเราจะพบว่านะคะ มันจะอยู่บริเวณที่ละติจูดนะคะ10 องศาเหนือขึ้นไป แล้วก็นะคะลักษณะเด่นนะคะของอากาศเนี่ยนะคะก็คือฤดูแล้งกับฤดูฝนเนี่ยนะคะมันจะตก นะคะ อย่างตกแล้วก็มีแดดออกเนี่ยนะคะอย่างละ6เดือนนะคะบางครั้งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าฝน6แดด6นะคะสำหรับลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นมรสุมนะคะลักษณะนะคะพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นนะคะก็จะเป็นป่าโป่งนะคะเป็นป่าที่มีพืชพันธุ์ไม้สำคัญทางเศรษฐกิจนะคะบางครั้งเนี่ยเราจะเรียกป่าเหล่านี้นะคะว่าป่าเบญจพรรณ ในป่าเบญจพรรณเนี่ยนะคะเราก็จะพบนะคะพืชพันธุ์ไม้สำคัญนะคะเป็นไม้ที่มีราคานะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ประดู่ไม้มะค่าไม้จันไม้พยุงนะคะไม้ฉำฉานะคะเราก็พบนะคะพื้นที่ที่พบ ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้นะคะก็จะเป็นเมียนมาลาวไทยอินเดียแล้วก็ศรีลังกานะคะ ต่อไป ลักษณะภูมิอากาศแบบที่3นะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนนะคะจะเป็นลักษณะภูมิอากาศที่พบได้ค่อนข้างมากนะคะในประเทศไทยนะคะประเทศไทยจะมีลักษณะภูมิอากาศ2แบบใหญ่ๆนะคะก็คือ AM นะคะกับ AW นะคะก็คือ ลักษณะภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อนนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศที่ปริมาณน้ำฝนนะคะเฉลี่ยนะคะอยู่ประมาณ 1,000 มิลลิเมตรถึง 1,500 มิลลิเมตรต่อปีนะคะ ใน ลักษณะนะคะความเป็นกลางคืนเนี่ยนะคะอากาศเนี่ยนะคะจะเย็นกว่าในตอนกลางวันนะคะแล้วก็พืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยนะคะจะเป็นทุ่งหญ้าสูงนะคะเป็นหญ้าตระกูลหญ้าสูงนะคะหรือว่าหญ้าในกลุ่มของสวรรณานะคะข้าวนะคะข้าวเจ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของทุ่งหญ้าสวรรณาด้วยนะคะ เราก็จะพบได้ในหลายประเทศนะคะของคาบสมุทรอินโดจีนนะคะแล้วก็บางส่วนนะคะของประเทศอินเดียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมอินเดียกับไทยสามารถปลูกข้าวได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเรามีลักษณะภูมิอากาศนะคะที่ใกล้เคียงกัน ต่อไปเป็น ลักษณะภูมิอากาศนะคะเขตที่4นะคะก็คือลักษณะภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายเนี่ย ด้วยความแตกต่างนะคะระหว่างนะคะอากาศนะคะ ก็คือนะคะใน ในช่วงนะคะฤดูร้อนเนี่ยนะคะอากาศเนี่ยนะคะจะค่อนข้างร้อนแล้วก็ฝนตกน้อยปริมาณน้ำฝนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ250ถึง500มิลลิเมตรต่อปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพืชที่จะขึ้นนะคะส่วนใหญ่จะต้องเป็นหญ้าที่ทนกับความร้อนและก็แห้งแล้งนะคะแล้วก็ หญ้าเหล่านี้นะคะก็จะใช้ในการเลี้ยงสัตว์ได้ดีนะคะเราเรียกกลุ่มหญ้าหรือพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นบริเวณทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายนะคะว่าทุ่งหญ้าสเตปนะคะแล้วเราก็จะปลูกนะคะข้าวได้ดีนะคะข้าวนี้ที่นี้ต้องเป็นข้าวแห้งนะคะก็คือข้าวสาลีนะคะข้าวฟ่างนะคะข้าวบาเล่ แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์นะคะในแถบคาบสมุทรอาหรับนะคะบริเวณมองโกเลียนะคะแล้วก็บริเวณที่ราบสูงแมนจูเรียนะคะ ที่ราบสูงอนาโตเลียนะคะก็พบแล้วก็ บริเวณตอนใต้นะคะของประเทศรัสเซียนะคะบริเวณ อัฟกานิสถานนะคะก็จะพบลักษณะภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ต่อไปนะคะ เป็นลักษณะภูมิอากาศแบบทะเลทรายนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบทะเลทรายเนี่ยลักษณะเด่นเลยก็คือฝนน้อยนะคะฝนน้อยมากนะคะ ฝนน้อยกว่า200นะคะ50นะคะ250มิลลิเมตรต่อปี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะด้วยความที่ปริมาณน้ำเนี่ยน้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศนะคะจึงมีความแห้งแล้งสูงนะคะฝนตกเนี่ยน้อยมากนะคะแล้วก็ลักษณะภูมิอากาศนะคะแห้งแล้งจนถึงขั้นบางแห่งนะคะกลายเป็นทะเลทรายนะคะแล้วก็มีพืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่เนี่ยที่จะต้องรักษานะคะน้ำไว้ให้กับลำต้นของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม้ที่ขึ้นหรือพืชพันธุ์ธรรมชาติที่ขึ้นเนี่ยมันจึงเป็นพืชที่มีหนามนะคะแทนการมีใบนะคะเป็นพืช ที่ กักเก็บน้ำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรนะคะหรือเป็นไม้พืชผลนะคะในตระกูลปาล์มนะคะอย่างเช่นอินทผลัมนะคะแล้วก็มีการเล่ร่อนนะคะเพื่อที่จะออกเลี้ยงสัตว์ไปหายังบริเวณที่มันมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าที่จะอยู่กลางทะเลทรายไปตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เลยเกิด บริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ใจกลางทะเลทรายนะคะเราก็จะเรียกว่าโอเอซิสนะคะเราก็จะพบลักษณะภูมิอากาศนี้ได้บริเวณทะเลทรายอาหรับนะคะซึ่งเป็นทะเลทรายใน ภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะคะทะเลทรายอาหรับอยู่บริเวณนี้ นะคะแล้วเราก็จะพบบริเวณทะเลทรายโกบีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นเนี่ยนะคะเราจะ พบได้นะคะบริเวณประเทศจีนนะคะเป็นต้นไปนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศจีนนะคะบริเวณที่ลาดชายฝั่งของประเทศจีนแม้กระทั่งบริเวณเกาะนะคะได้แก่ไต้หวันนะคะเกาะไหหลำนะคะก็จะมีลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นแล้วก็ได้พบได้บริเวณภาคใต้นะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะบริเวณเกาะ คิวชูนะคะเกาะชิโกกุนะคะบริเวณเกาหลีใต้นะคะจะเป็นลักษณะภูมิอากาศที่ ในฤดูหนาวเนี่ยนะคะอากาศค่อนข้างหนาวนะคะแล้วก็มีฝนตกนะคะในช่วงฤดูร้อนนะคะแล้วก็จะมีพืชพันธุ์ไม้นะคะที่เป็นไม้ผิวมันนะคะใบมันนะคะอย่างเช่นใบโอ๊กเมเปิลนะคะเฮเซลนัทนะคะแล้วก็ป่าสนใบเขียวนะคะอย่างเช่นบีชนะคะซีดานะคะ บริเวณที่พบนะคะก็ได้แก่ทางทิศตะวันออกของประเทศจีนตอนใต้ของญี่ปุ่นนะคะเกาหลีใต้แล้วก็ฮ่องกงนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้น ต่อไปนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเราจะเรียกนะคะลักษณะภูมิอากาศแบบเนี้ยนะคะว่าเมดิเตอร์เรเนียนก็จริงนะคะแต่การเกิดลักษณะภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ จะต้องติด กับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะขอแค่นะคะ ในฤดูนะคะและมีลักษณะที่อากาศที่ นะคะ แค่ในฤดูหนาวนะคะ มีฝนตก การที่มีฝนตกนะคะในฤดูหนาวได้นั้นนะคะก็เพราะอิทธิพลนะคะของลมประจำตะวันตก นะคะเพราะฉะนั้นบริเวณใดก็ตามนะคะที่ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยได้รับอิทธิพลของลมประจำตะวันตกเข้ามานะคะอย่างเช่นบริเวณจอร์เจียอาร์เมเนียเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะคะเขาติด ทะเลแคสเปียนแต่ทำไมถึงมีลักษณะภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนก็เพราะว่าในฤดูหนาวนะคะเขาได้รับอิทธิพลของลมประจำตะวันตกส่งผลให้ฤดูร้อนร้อนจัดฤดูหนาวมีฝนตก นะคะนี่คือลักษณะเด่นของลักษณะภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน พืชพันธุ์ไม้ที่พบนะคะก็จะเป็นไม้แคระนะคะไม้พุ่มมีหนามนะคะแล้วก็เป็นพืชที่ทนทานต่อความแห้งแล้งได้ดีนะคะเป็นพืชผลไม้รสเปรี้ยวนะคะอย่างเช่นส้มองุ่นมะกอกนะคะบริเวณทวีปเอเชียนะคะเราก็จะพบลักษณะภูมิอากาศแบบนี้ได้ที่บริเวณอิสราเอลนะคะเลบานอนนะคะ ไซปรัสนะคะแล้วก็บริเวณเอเชียกลางก็จะเป็นจอร์เจียนะคะแล้วก็อาร์เมเนียนะคะ ต่อไป ลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีป ลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีปเนี่ยนะคะก็จะเป็นฤดูร้อนนะคะอากาศเนี่ยจะค่อนข้างร้อน เพราะว่าเวลากลางวันเนี่ยนะคะจะยาวกว่ากลางคืนนะคะปีละ6นะคะ 5-6 เดือนนะคะเนื่องจากการเป็นอากาศแบบนี้นะคะจะเหมาะสมนะคะกับการปลูกข้าวโพดนะคะฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะหนาวมากเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ที่ขึ้นเนี่ยจะเป็นพืชไร่นะคะเป็นข้าวโพดนะคะเป็นข้าวสาลีนะคะแล้วก็ ใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะได้ดีโดยเฉพาะโคนมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณที่โด่งดังมากนะคะของญี่ปุ่นนะคะที่พบลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีปก็คือบริเวณเกาะฮอกไกโดนะคะ แล้วก็ บริเวณ เกาหลีเหนือนะคะก็มีลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีปนะคะบางส่วนนะคะของประเทศจีนนะคะก็พบลักษณะภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีปได้เช่นเดียวกันนะคะต่อไป ลักษณะภูมิอากาศแบบกึ่งขั้วโลกหรือว่าไทกานะคะก็เป็นลักษณะภูมิอากาศที่ฤดูหนาวนะคะจะมีอากาศที่หนาวแล้วก็เย็นจัดนะคะฤดูร้อนเนี่ยมีสั้นนะคะเหตุที่เราเรียกว่ากึ่งขั้วโลกนะคะเราสามารถเรียกลักษณะภูมิอากาศแบบนี้ว่าไทกาได้ก็เพราะว่ามันจะมีป่าสนนะคะที่เป็นสนท้องถิ่นนะคะของเขตหนาวโดยเฉพาะก็คือสนไทกานะคะหรือว่าสนไทกาเป็นสนไซบีเรียนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าปลูกได้แค่เขตไซบีเรียเท่านั้นนะคะ มันยังสามารถปลูกได้ในบริเวณอื่นๆของโลกได้ด้วยนะคะแต่ว่าเราก็จะเรียกตาม พื้นถิ่นที่มันขึ้นนะคะก็คือสนไซบีเรียสามารถที่จะเอาไป ใช้ในอุตสาหกรรมการแปรรูปไม้ได้นะคะแล้วก็ ในเขตเนี้ยนะคะคนจะอาศัยอยู่น้อยนะคะเพราะว่ามีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากลำบากนะคะค่อนข้างหนาวเย็นนะ ต่อไป นะคะลักษณะภูมิอากาศแบบทุนดรานะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศที่ฤดูหนาวเนี่ยนะคะยาวนานมากนะคะบางปีเนี่ยแทบจะไม่มีฤดูร้อนเลยนะคะเป็นอากาศที่หนาวจัดนะคะฤดูร้อนสั้นหรือไม่มีฤดูร้อนนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยนะคะสูงไม่เกิน10องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็พบได้บริเวณชายฝั่งของมหาสมุทรอาร์กติกนะคะก็จะเป็นบริเวณประเทศรัสเซียนะคะ บริเวณประเทศรัสเซียนะแล้วก็จะมี พืชนะคะที่เป็นพืชขนาดเล็กนะคะไม่ชอบแสงแดดนะคะอย่างเช่นตะไคร่น้ำไลเคนมอสแล้วก็จะมีดอกไม้นะคะประจำมหาสมุทรอาร์กติกก็คือดอก Arctic willow นะคะ แล้วก็มีสัตว์นะคะที่เป็น สัญลักษณ์นะคะของประเทศรัสเซียนะคะก็คือหมีขาวนะคะ หมีขาวขั้วโลกนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของประเทศรัสเซีย บริเวณขั้วโลกเหนือไม่มีเพนกวินนะคะเพนกวินจะเป็น สัตว์ท้องถิ่นนะคะของขั้วโลกใต้แต่ไม่มีเพนกวินบางชนิดนะคะที่ขึ้นมาอยู่บริเวณ แหลมกูดโฮปนะคะหรือว่าบริเวณหมู่เกาะฟอล์กแลนด์ของอเมริกาใต้นะคะก็เพนกวินเหล่านั้นเรียกว่าเพนกวินมาเจลแลนนะคะเป็นเพนกวินที่อพยพขึ้นมานะคะแต่เพนกวินไม่ได้อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือแน่นอน ต่อไปนะคะเป็นลักษณะภูมิอากาศแบบที่สูงนะคะคือมันไม่สามารถนะคะที่จะพยากรณ์ได้ว่าบริเวณใดนะคะจะมีลักษณะอากาศอย่างไรนะคะเพราะว่าอากาศเนี่ยมันจะผันแปรนะคะไปตามความสูงนะคะยิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่นะคะระดับของออกซิเจนเนี่ยนะคะก็จะลดลงนะคะทำให้เราเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนที่สูงเนี่ยนะคะเราหายใจได้ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพืชพันธุ์ธรรมชาติก็จะผันแปรไปตามความสูงเราจะพบลักษณะภูมิอากาศแบบที่สูงได้บริเวณใดก็บริเวณเทือกเขาหิมาลัยนะคะเทือกเขาฮินดูกูสนะคะเทือกเขากาลาโกลัมนะคะแล้วก็มีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะคะประชากรไม่อาศัยนะคะอยู่บริเวณยอดเขาสูงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะคะคุณครูก็ได้จบนะคะเรื่องของลักษณะนะคะภูมิอากาศในทวีปเอเชียเราได้เรียนรู้นะคะปัจจัยนะคะการเกิดลักษณะภูมิอากาศในทวีปเอเชียทั้ง 11 แบบแล้วเราก็ได้รู้ว่านะคะว่าบริเวณใดนะคะของทวีปเอเชียมีลักษณะภูมิอากาศแบบใดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้นะคะครูก็ขอลาก่อนนะคะเราพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ